มาไปดู ห้อง ดีลิสว่าได้อะไร นี่นะห้องนี้นะห้องแดง เปิด อันนี้ห้องดีลิส ก็คือที่ เราเอาการ์ดไปใส่เอาลูกเต๋าไปใส่ แล้วระบบ มันจะนำไปเล่นกับคนที่มาเล่นอีกห้องหนึ่งห้องซ้ายมือเนี่ยห้องแดง อันนี้ห้องป้องกัน นี่พอครบ6 ชั่วโมง มันก็จะให้เราเปิด นี่ได้คิดตัน10กับทอง30,000นี่คือที่ที่ได้ฟรี ตัวนี้คือของที่จะได้ สูงสุดก็ได้เพชร200ซึ่งยังไม่เคยได้ <laughs> กดรับ อันนี้ก็ใส่ไปใหม่ โอ้ยใส่ไม่ได้มั้งเนี่ย ไม่มีลูกเต๋าเห็นไหม ลูกเต๋า2 ลูกไม่พอใช้ เพราะต้องรออีก24 ชั่วโมง ปิดไป ไปรับของก่อน 36,000ลูกเต๋าคิตตี้ ถึงจะ9 ชั่วโมง ดูนะมีทอง140,000ดูซิว่าจะเสียหรือจะได้กับห้องนี้ อันนี้มีให้เลือกระดับปานกลาง ยากยาก ตัวยากนี่สูงสุด S บวก ต้องเลือก S บวกอยู่แล้ว เนี่ยคนแรกเจอเลย ถ้าชนะคนนี้เนี่ยจะได้คิตตัน21 ลูก ซึ่งการ์ดมันเป็น S บวกผมไม่เล่น เล่นไปก็แพ้ เห็นไหมสุ่มปุ๊บทองเพิ่มละเป็น 1,000 เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ไม่เล่น มีแต่ S บวก ไม่เล่นอีก ทองจะเพิ่มทีละ500ใช่ไหม ตาย ตาย เออเนี่ย พูดง่ายๆเลยถ้าเล่นห้องนี้ถ้าไม่อยากเสียเยอะ เจอคนที่สามารถเอาชนะได้เนี่ยการ์ด S กับการ์ด A บวก เราได้เปรียบ เราเล่นเลยไม่งั้นจะเสียทองเยอะ ไม่งั้นสุ่มทีละ 5,000 บางทีไม่เจอเลยการ์ดพวกเนี้ย เล่น เวลาเล่นเราก็ต้องหลบการ์ด S บวกตัวเนี้ย เอาแต้มน้อยๆไว้ก่อน สุ่มไป สุ่มครั้งที่2ก็ 1,000 เนี่ย เพิ่มทีละนิดทองอ่ะ จะได้จะเสียอยู่ตรงเนี้ย จะสุ่มกี่ครั้งนั้น นี่แหละ แบบนี้แหละ เอาการ์ด A ลงไป แต่ละรอบมันจะได้ของรางวัลของมันอยู่แล้ว มันจะมีให้ ไม่ต้องไปแคร์เลย ตัวพวกนี้จะเจอคริสตัลไหม จะเจอทอง จะเจอเพชรไหม ไม่ต้องแคร์เลย เล่นแบบนี้ไปเลย ไม่งั้นทองหมด เคยสุ่มเป็น 200,000 ยังไม่เจอไอ้พวกนี้เลย เจอแต่ S บวก เห็นไหมเนี่ย จะได้แล้ว อันเนี้ย ได้ไปละ รอบที่2ได้ 10,000 ทองกับอีก3เพชร ถ้าชนะรอบ2นะ พอเริ่มใหม่มันก็จะรีใหม่500ทอง ไม่เล่นเนี่ย เห็นไหมเว้ยอันนี้มีทอง ทอง 10,000 2 อัน แต่ผมไม่เล่นอะ เล่นแล้วแพ้ เพราะเสมอเราแพ้ไง เดี๋ยวนะ เออ นี่แหละ การ์ด S นี่แหละ พอจะชนะได้ก็เล่นไปครับ ไม่งั้นทองหมด แบ่ง 1 4 5 1 4 5 จะแพ้ป่าวะ ถ้าหนึ่งถ้ามันแบ่ง คือแต้ม10เนี่ย มันก็10ทั้งคู่ ฝ่ายเขาก็10เราก็10แต่เราต้องแบ่งให้ชนะไง ผมไม่เอาอันเนี้ย ผมเอาอันเนี้ยอ่ะ กันไว้ เดี๋ยวมันเอา ถ้ามัน1 4 5เนี่ย ชนะอยู่ เห็นไหม1จริงด้วย <laughs> เจ้าอาเวน อันนี้ก็4ชนะอยู่แล้ว เจอการ์ดไปใบ พอการ์ดใบหนึ่งถ้ามันแพ้ ต้องรออีก24ชั่วโมงเหมือนลูกเต๋า ถึงจะเอามาใช้ได้ เพราะงั้นถ้าลูกเต๋ามีแค่ลูกเดียวแพ้ครั้งเดียวก็จบเลย ไม่เล่น ไม่เล่น เล่น เจอแล้วก็ต้องเล่น อย่าโลภครับ ห้องนี้ บางทีมันกวนตีนนะระบบอะ แบ่งยังไงก็แพ้ 3 3 4 ถ้ามันแบ่ง1 4 5 1 4 5แพ้เลยเนี่ย ชนะอันเดียว1 4 5มันต้องแบ่งแบบนี้แน่ๆเลย1 4 5เอานี่แหละ เผื่อมันแบ่ง1 4 5เพราะมันชอบแบ่งแบบนี้ถ้ามันเป็น S 2ใบอีกใบเป็น S บวกเนี่ยเวลา1นาที กำหนดให้เราด้วย เห็นไหม1 4 5นะเนี่ย ห้าม6เลยเหรอ โอ้โห ชนะอยู่ดีอะ แต่ถ้าหลบ S บวกเป็น1นี่เรียบร้อย ไอ้นี่ไม่มีของอะ สุ่มอีกพัน สุ่มไปก่อน ถ้าเป็นที่ไทยการ์ดเราเยอะเราก็สบายหน่อยเล่นพวกเนี้ย อันนี้มันนอกคนไม่มีการ์ดก็ลำบาก ตายละเมื่อกี้ไม่เล่น เห็นไหมมันจะสุ่มไม่เจอละ เฮ้ยเฮ้ย กดอีกทีก็เป็น 5,000 เรื่อยๆตลอด เล่นเลยดีกว่า จะได้ทอง 10,000 นี้ต้องชนะการ์ด S บวกตัวแรก ถ้าไม่ชนะก็ไม่ได้นะ <laughs> มันต้องแบ่ง 133 ถ้ามันแบ่ง S บวกเป็น 3 โอเค เนี่ยชนะอยู่มั้ง วัดดวง เดาใจระบบ มันต้องแบ่ง 133 การ์ด S ใบใดใบหนึ่งต้องเป็น 1 ชัวร์ ไม่งั้นก็ 151 ตายละ 3นะอันเนี้ย อันนี้ต้อง 3 เฮ้ย เห็นไหม <laughs> เนี่ยแพ้เลยเนี่ย แบ่ง 2 1 2 4 กำ ถ้าแพ้เราจะเล่นใหม่ก็ได้ แต่เสียเพชร กดด้านขวานี่เสีย 15 เพชร กับไม่เล่นใหม่ เรามีลูกเต๋าอีกลูกหนึ่ง ก็เล่นได้อยู่แต่ของรางวัลจะไม่ถึงรอบที่ 5 จะได้แค่รอบที่ 4 เพราะฉะนั้นเสียเพชรดีกว่า ในความคิดผมนะ เสียดีกว่า คนอื่นผมไม่รู้ เพราะเดี๋ยวต้องเก็บลูกเต๋าไปเล่นอีกห้องหนึ่ง ห้องนั้นเป็นห้องหามณีไง มันสำคัญกว่า มันจะแบ่งยังไงวะ แบบนี้ไหม หลบ S ด้วยมั้ง 6 5 1 ผมไม่รู้อ่ะ มั่วไปก่อน เวลาจะหมด ถ้าเกิดเอาการ์ดลงไม่ทันเวลาหมดนี่ มันจะเอาการ์ดข้างหลังมาใส่ให้เราแทนนะ จะเป็นการ์ด A อ่ะ ซึ่งยังไงก็แพ้ 4 มันเล่น 4 หมดเลย อ้าว <laughs> เห็นไหมแพ้อีกแล้ว อะไรวะ เหี้ย โวยเถอะ เล่นใหม่ เสียไป 30 เพชรละ 12 อีกละ แบ่งยากอะ 12 ถ้า 13 นี่ชนะอยู่แล้ว โอ้ เออเนี่ยอะ เล่นเนี่ย ชนะยังไงก็ชนะไปหนึ่งตัวละ หกทีเถอะ เออ นั่นแหละ <laughs> อันนี้ห้าชนะ โชคดีไป 30 เพชรแลกสามเพชร เจริญ เนี่ย รอบเนี้ยได้ 10,000 ทอง 20,000 ทองกับอีกสามเพชร รอบที่ห้าได้คิดตันอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันสุ่มถึง 5,000 แล้วมีแต่เสียกับเสียแล้วเนี่ย 60,000 70,000 ไม่พอให้สุ่มหรอก เพราะถ้าเจอการ์ดที่ชนะได้ให้เล่นเลย นะไปละ อุ้ย นี่แหละ โอ้ย โชคดีมาก ไม่มีของก็เล่น อย่าโลภครับ การ์ด S บวกก็4แต้มนะ A ก็1แต้ม แต่ผมจะแบ่งแบบนี้แหละ ผมจะไม่สู้มันทุกใบเลย เย็ดเค ชนะละ ถ้าไม่สี่นะตรงเนี้ย หนึ่ง เฮ้ย อันนี้สี่เหรอ เออ ชนะอยู่มั้ง สี่ อุ้ย เกือบไปนั่นน่ะ เกือบแพ้ นี่ไงห้ารอบ เนี่ย เข้าได้วันละห้ารอบ มาเอาของที่ได้ นี่คือของที่ได้จากเมื่อกี้ ถ้าเล่นไม่ใช้เพชรเลยมันก็คุ้มอยู่อะ มันก็ได้ลบได้อะไรพวกนี้ เพราะเกาหลีมันหาไม่ได้ มันไม่มีห้องแพลทินัมเหมือนเรา ลบอะ จำเป็นต้องเล่นตรงนี้ เมื่อกี้มีอะไรอ่ะ ไปดูห้องหามณี ห้องแรก ห้องนี้สำคัญนะ ต้องเปิดห้องแดงอันสุดท้ายนี้ให้ได้ เพราะเราต้องเอาตั๋วกล่องอะ กล่องทองมาสุ่ม สุ่มหามณีบวก6 มันอยู่ห้องนี้เนี่ย ชนะครั้งแรกก็ได้ละห้องเนี้ย เพราะงั้นทุกวันต้องเล่นห้องนี้อย่างน้อยวันละครั้ง ต้องชนะนะ วันละครั้ง เพื่อให้ได้กล่องทองมา แบบนี้มั้ง อ๋อ ลุยแบบเนี้ย เดี๋ยวมันลักไก่อีก นี่ไง บางทีเจอ A บวก <laughs> A 6 ดีนะ ดีนะไม่เอา เนี่ย เห็นไหม อัน S ไอ S บวกอันกลางอ่ะ ดีไม่เอาเลขหนึ่ง ดีไม่หลบมานั้น ไม่งั้นแพ้ กะละ หัวหมอ กดขวาคือไปต่อเนี่ยได้ไปละหนึ่งกล่อง กล่องทองเห็นปะ ได้อีก6เพชร ลุยต่อ 13 9 โอ้ มันต้องแบ่ง1 4 4 เราแบ่ง1 3 5 ถ้ามันแบ่ง3 3 3ก็ชนะอยู่ เออป่ะ อ๋อ แบ่งแบบเนี้ย อ๋อ ถ้ามันไม่แบ่ง ถ้าไม่มี6นะ 6 2 1 คงไม่มั้ง อ้าว มี2 ชิบหายละ ห้าม2อ้าว อันสุดท้าย5เออ ชนะอยู่ ดี ดีไม่แบ่งหนึ่งเนี่ยอันกลางอะ ถ้าอันกลางแบ่งหนึ่งนี่ตายเลยเนี่ย ห้องนี้ยากหน่อยอะ S บวก2ใบละ เก้า เก้า มันจะแบ่ง144วะ ถ้าแบ่ง144มันชอบแบ่งแบบนี้นะ เอา1ไว้ A อะ ถ้าแบ่ง144เราก็ชนะอยู่เนาะ เนี่ย155การ์ด S บวกหมดละ เหลือแค่3ใบเนี่ย ตายอีกก็ไม่มีใช้ละ 4 144จริงๆ1นะ เห็นไหมมันแบ่ง144แหมกูทันมึงเนาะ ไอ้หอก อ้าว เออ ใช่ นี่5ชนะ เกือบไป จะถึงห้องที่ ครั้งที่5ไหมเนี่ย การ์ด S เหลือ2ใบ S บวก ห้องนี้ใช้เพชรเล่นใหม่ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับห้องเมื่อกี้นะ มันต้องแบ่ง144อีกอะ ผมว่านะ เพราะงั้นเราก็ต้องแบ่ง5ไว้ก่อน 6ไปเลย 6ก็ดีป่ะวะ ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง6ไม่เอา4เอา5เอา5ดิ เร็วเร็วเร็วกำ ตายตายตาย เนี่ย พอดี ถ้ามันแบ่ง144ทำไงเนี่ย ตาย สี่ชัวร์เนี่ย เห็นไหม บางทีเรารู้เราก็ทำอะไรไม่ได้ ขี้โกงเลย แพ้แล้วก็เล่นใหม่ ใช้ลูกเต๋าลูกต่อไป ถ้าแพ้อีกก็ไม่มีเล่นแล้วนะ ลูกเต๋า <laughs> แพ้ไม่ได้ละ เออ การ์ด S เหลือใบเดียว S บวก 12 แบ่งง่ายหน่อยแบบนี้ เอาสุดท้ายเป็น 6 สุดท้ายเป็น 6 เฮ้ย 156 เร็วๆดิ เฮ้ย ตาย 5,000 แล้วเนี่ย ลำบากละ ทองจะหมด โอ้ย เอาแบบเนี้ย ทองเหลือ 20,000 เลนปะ แป๊บเดียวอะ ถ้ากดทีละ 5,000 อะ เป็นแสนก็หมด 6 เลยเหรอ แล้วนี้จะอะไรวะ 4 ชนะอยู่ เออ ค่อยชั่ว เหลือทองเหลือ 20,000 เพราะงั้นอย่าเพิ่งเล่นใหม่ ไปรับของก่อนแล้วค่อยมา ห้องนี้เข้าได้วันละห้อง ห้องนี้ของมันก็ดีนะ นี่ไงที่ต้องการ กล่องทองสุ่ม เฮ้ย บวก 4 ไม่เอาอะ พวกนี้ไม่ใช้บวก 4 ขายอย่างเดียว ลุยต่อ 60,000 บางวันก็มาไม่ถึงห้องนี้นะ แพ้ จะชนะไหมเนี่ย 14 ชิบหาย ถ้ามันแบ่ง S บวกเป็น 6 6 ก็แพ้อยู่ดีเนี่ย จะเอาอะไรไปชนะมันเนี่ย ถูกปะ662ถ้ามันแบ่งแบบเนี้ย ยังไงก็แพ้อะ แบ่งแบบนี้แล้วกัน การเอสบวกมีใบเดียว ยังไงก็แพ้อะ ผมว่านะ เออหกถุย ขี้โกงบะ อันนี้ก็หก อ้าวสี่เย็ดขี้อ่ะ เหี้ย เล่นใหม่ไม่ได้แล้วครับ ลูกเต๋าหมด <laughs> จบ ไม่ได้สุ่มละ จบละ เนี่ย สรุปแล้วขาดทุนไหม ทองมีแสนเมื่อกี้ ได้เพชรมาประมาณสัก10 เม็ดมั้ง โอเค จบครับ